คนเฮาบ่มีแนวพอดีอ่ะ หน่อยกระจมหลายกระจม
นอนเล่นกันกี่แค่ งานกี่แค่ โอ้ยตั้งแต่ฉีดโควิดมา
ฮะ
ตั้งแต่ฉีดโควิดมาอ่อนโตอ่อนตนนะ
เป็นเรื่องปกติ เรื่องปกติ
ค่อยฉีด ค่อยฉีดยาโควิด
ก็สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้เอาละวันนี้ก็มาเจอกับบรรยากาศนะครับพี่น้อง เจอกับบรรยากาศข้างทางนะพี่น้อง ใต้ทางด่วน นะพี่น้องใต้ทางด่วนอะไรไม่รู้อะ <laughs> เนาะ ก็แวะมาพูดคุยทักทายกันนะครับเนาะวันนี้เราก็มาในหัวข้อ เหรียญ1 บาทกันนะพี่น้องเหรียญ1 บาทนะครับวันนี้ก็ กำลังเป็นกระแสนะพี่น้องกำลังเป็นกระแสเหรียญ1 บาทของปีพ.ศ. 2532 นะครับตามรูปภาพที่กำลังขึ้นเนาะ ราคากำลังขึ้นนะพี่น้อง ก็มีการซื้อขายกันในเว็บเพจต่างๆเนาะในเว็บไซต์ต่างๆสำหรับเหรียญ1 บาท ก็จะมี เนาะก็จะมีปีพ.ศ. 2529 นะหลักๆเลยก็คือ29นี่ก็คือจะเป็นอยู่2ลักษณะ ก็คือช่อฟ้าสั้นแล้วก็ช่อฟ้ายาวนะพี่น้อง ส่วนเหรียญที่ท่านกำลังเห็นอยู่นะครับที่เราขึ้นให้ที่หน้าจอเนาะตอนนี้เนาะ ก็ หลายๆท่านคงจะแปลกใจเนาะวันนี้แสงทองส่องทางมาแปลกๆนะครับก็คงจะแปลกพอสมควรนะครับเพราะว่ายังไม่เคย ไลฟ์นอกสถานที่เนาะพี่น้องเนาะก็ต้อง ขอบคุณทุกท่านนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับเสียงเป็นยังไงได้ยินหรือเปล่านะครับก็ พูดคุยทักทายมาได้นะครับแนะนำมาได้นะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับที่แวะเวียนเข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะ วันนี้เราก็มาในบรรยากาศที่ชื่นมื่น <laughs> เนาะพี่น้อง ชื่นมื่นเนาะอากาศดีพี่น้องข้าง นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าโกหกเนาะ ไม่ได้อยู่ในบ้านเนาะอยู่นอกบ้านจริงๆนะพี่น้อง พี่น้องจะเห็นว่ามีทางด่วนนะพี่น้องทางด่วน เส้นนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็น เส้นบางนาพัทยาเนาะ น่าจะเป็นเส้นบางนาพัทยานะครับทางด่วนเส้นนี้ก็ รถก็เยอะพอสมควรนะครับวันนี้ก็เลย ไม่ค่อยได้ทำคลิปวิดีโอออกมาเนาะไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะครับช่วงนี้ก็ ลุ่มๆดอนๆนะพี่น้อง <laughs> เนาะก็เลย เอาสักหน่อยเถอะสัก5 นาที10 นาทีก็ยังดีพอให้หายคิดถึงเนาะพี่น้องแสงอาจจะไม่มีเนาะอยู่ข้างทางนะพี่น้อง ซึ่งเหรียญ1 บาทนะครับเหรียญ1 บาทที่ จะเอามาพูดคุยวันนี้นะครับก็ถือว่า หลายๆคนก็มีเก็บสะสมเนาะก็หลายๆคนก็นำเอาไปใช้ในการเก็งกำไรนะครับ ซึ่ง มันราคาสูงไหม ถ้าถามเนาะมันก็ราคาไม่สูงนะครับราคาไม่สูงแต่เมื่อเทียบกับราคาหน้าเหรียญแล้วมันก็ถือว่าสูงอะนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ในการเก็งกำไรเนี่ยก็คงจะบอกว่ามันไม่สูงมันมีราคาสูงตรงไหนวะ นะครับหลายๆคนก็คงจะคิดนะครับก็คือเห็นมีคอมเมนต์หลายๆคนเนาะที่คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอเนาะ มันมีราคาตรงไหนแสงทอง <laughs> นะครับ มันก็มีนะพี่น้องเนาะมันก็มีแต่ราคามันจะถูกอกถูกใจหรือเปล่านะครับอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับ พี่น้องเนาะความพอใจนะพี่น้องความพอใจ ก็เอาให้มันพอดีพองามเนาะพี่น้อง ไม่รู้ว่า คอมเมนต์ขึ้นหรือเปล่าไม่รู้เนาะพี่น้องแสงทองไม่ได้เซ็ตค่าคอมเมนต์นะครับ ไม่ได้เซ็ตค่าคอมเมนต์ให้พี่น้องเนาะ นะครับ คอมเมนต์ไม่ขึ้นนะครับ แสงทองส่องทางไม่น่าจะได้เปิดคอมเมนต์นะครับต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ วันนี้เรามาแบบสั้นๆเนาะ มาพูดคุยกันแบบสั้นๆนะพี่น้องใครที่ มีคำถามอะไรก็สามารถฝากคำถามเอาไว้ใต้คลิปได้นะครับพี่น้องหรือว่า จะติดต่อทาง เพจนะครับเพจ Facebook หรือว่าทาง LINE นะครับหรือว่าทาง อีเมลนะครับทาง Gmail ที่แสงทองส่องทางฝังไว้ตามคลิปต่างๆเนาะก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับคลิปนี้น่าจะ ไลฟ์สดวันนี้น่าจะไม่ได้เปิดนะครับไม่ได้เปิดแซดให้พี่น้องได้คอมเมนต์เนาะ ลืมนะพี่น้องลืม <laughs> ไม่ได้ทำนานนะครับต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ นะครับเหรียญ1 บาทนะครับเหรียญ1 บาทที่ท่านเห็นอยู่ก็คือปีพ.ศ.
2532 นะครับ <coughs> ที่มีการประกาศรับซื้อกันนะครับมีการประกาศรับซื้อกันใน เว็บไซต์ต่างๆเนาะในเว็บเพจต่างๆในเพจต่างๆก็ดีนะครับก็มีการประกาศรับซื้อกันสำหรับเหรียญ1บาทปีพ.ศ.นี้แต่ราคาก็อาจจะไม่โดนนะพี่น้องเนาะแต่มันก็อาจจะเป็น อะไรอ่ะ มันก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งเนาะเป็นทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้เราได้เก็บสะสมกันนะครับมันอาจจะมีราคาในวันข้างหน้าก็เป็นได้เหมือนกันนะครับเหรียญปีพ.ศ.นี้ซึ่งมีความสวยงามและโดดเด่นเช่นเดียวกันนะครับปี32เนาะ ส่วนการซื้อขายเนาะในลักษณะเหรียญ เทียบเท่า UNC นะครับเขาก็ซื้อขายกันอยู่หลัก30เลยทีเดียวนะพี่น้อง20 กว่าบาทถึง30 กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2532 เนาะ ชนิดราคา1บาทนะครับรุ่นเก่า แล้วก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ก่อนที่เราจะ <laughs> เมื่อยแขนนะพี่น้องเมื่อยแขนไม่มีขาตั้งกล้องนะพี่น้อง วันนี้ก็มาทำงานเนาะ แสงทองสองทางก็มาทำงานเนาะให้บริการแถวแถว ใต้ทางด่วน เขาเรียกทางด่วนอะไรนะ ทางด่วนศรีรัตน์เหรอครับ เส้น บางนาพัทยานะครับเนาะ ก็เลยมาเปิดไลฟ์เนาะเปิดไลฟ์ก็มาทักทายพี่ๆน้องๆนะครับเนาะเดี๋ยวจะลืมกัน หมดซะก่อนนะครับเนาะ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเหรียญชนิดราคา5บาทนะครับที่แสงทองส่องทางเคยประกาศรับซื้อไป <coughs> นะครับ แสงทองส่องทางเคยประกาศรับซื้อไปในเหรียญ5บาทของรัชกาลที่9และก็รัชกาลที่10เนาะซึ่งเป็นรุ่นใหม่นะครับที่ให้ราคา อยู่ที่500ถึง800บาทนะครับพี่น้อง500ถึง800บาทตัวนั้นนะครับก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอตัวนั้นด้วยนะครับ ว่าแสงทองก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับ ยุงเยอะมากพี่น้องยุงเยอะมากนะครับ วันนี้ก็ แวะเวียนมา ทักทายพี่ๆน้องๆนะครับเนาะที่ปั๊มน้ำมัน <laughs> พี่น้อง ทักทายกันที่ปั๊มน้ำมันเนาะ บรรยากาศดีแล้วพี่น้องอากาศดีด้วยอากาศเย็น <laughs> นะพี่น้อง ก็ ฝากด้วยนะครับสำหรับเหรียญ5บาทเนาะเหรียญ5บาทของรัชกาลที่9กับรัชกาลที่10เนาะที่แสงทองส่องทางประกาศรับซื้อไปนะครับแล้วก็ เหรียญ อาจจะมีอย่างพวกเหรียญ1บาทเนาะปีพ.ศ. 2529 ด้วยนะครับแล้วก็เหรียญ10บาทที่เป็นแบบ ลักษณะที่ผิดปกติจากกระบวนการผลิตนะครับเนาะก็ฝากด้วยนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดที่ยัง ไม่ค่อยรู้นะครับเกี่ยวกับ เหรียญ ปีพศไหนที่แสงทองส่องทางเปิดรับนะครับคลิปนี้อาจจะคอมเมนต์ไม่ได้นะพี่น้อง ลองไปดูคลิปก่อนหน้านะครับเนาะแล้วก็คอมเมนต์หรือไม่ก็อาจจะส่ง Gmail มานะครับ Gmail เดี๋ยวจะขึ้น Gmail ให้พี่น้องนะครับเนาะ น่าจะเหลืออยู่ นะครับ พี่น้องก็สามารถติดต่อมาได้นะครับทาง Gmail นี้นะครับที่ขึ้นให้นะครับหรือว่าจะติดต่อสอบถามมาทาง Facebook นะครับก็คือคนคมคมคนคนหล่อเลือหลายนะครับมีหรือเปล่าไม่รู้เนาะเดี๋ยวจะขึ้นให้พี่น้อง อ๋อไม่มีนะครับไม่มีนะครับไม่ได้ทำเอาไว้ให้เนาะพี่น้องต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับที่คอมเมนต์ไม่ได้เนาะ ก็แสงทองส่องทางก็ มาทำงานนะครับเนาะเป็นงานให้บริการนะครับเป็นงานให้บริการกับลูกค้าเนาะตามห้างร้านต่างๆนั่นเองนะครับ ก็วันว่างๆนะพี่น้องวันว่างๆอย่าเกี่ยงงานนะครับพี่น้อง มีงานอะไรทำก็ทำไปเนาะ ดีกว่าอยู่เฉยๆเนาะมันจะเป็นง่อยนะพี่น้อง แสงทองส่องทางก็นั่งๆนอนๆก็จะเป็นง่อยแล้วนะครับก็เลยมา หาอะไรทำว่างๆเนาะมันเป็นงานท้าทายนะพี่น้อง เป็นงานท้าทายนะครับก็ เป็นงานที่เราจะต้อง คอยให้บริการและก็ ติดต่อสื่อสารกับลูกค้านะครับก็ถือว่าเป็นงานที่ท้าทายอีกงานหนึ่งนะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆด้วยนะครับสำหรับช่องแสงทองส่องทางเนาะก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวแสงทองส่องทางเดี๋ยวกลับไปถึงบ้านเดี๋ยวจะไปเซตค่าช่องใหม่นะครับเซตค่าช่องใหม่ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรมันเซตกับค่าเดิมไม่ได้เนาะ มันเซตกับค่าเดิมไม่ได้นะครับที่จะให้พี่น้องได้คอมเมนต์ได้นะครับพอเปิดแล้วมันก็เด้งกลับเหมือนเดิมนะครับพี่น้องต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ นี่ก็คือเหรียญ1บาทเนาะพี่น้องเหรียญ1บาทที่ เอานำเอามาฝากนะครับถึงแม้ราคาจะไม่สูงนะพี่น้องถึงแม้จะราคาไม่สูงใครที่เป็นนักสะสมก็อย่าลืมนะครับเหรียญตัวนี้นะครับ เหรียญปีพศนี้ก็เป็นอีก ทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆ เนาะที่จะต้อง เก็บสะสมกันนะครับในวันข้างหน้า มันอาจจะมีราคานะพี่น้องมันอาจจะมีราคา นะครับพี่น้องนี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่พี่น้องสอบถามมาค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือปีเหรียญ25 สตางค์เนาะพี่น้อง เหรียญ25 สตางค์นะครับมีพี่น้องหลายๆคนที่ส่งมาว่า เหรียญ error coin นะครับเหรียญ error coin ที่เป็นขอบ2ขอบนะครับ เหรียญ25 สตางค์อลูมิเนียมบรอนซ์นะครับที่สอบถามมาว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมีราคาหรือเปล่านะครับสอบถามมาเยอะมากนะครับพี่น้อง ก็อย่างที่แสงทองส่องทางนะครับที่ทำคลิปออกไป เสียงดังมากพี่น้องเสียงดังมาก นะครับที่ทำคลิปออกไปก็ พี่น้องหวังว่าพี่น้องคงจะดูได้อย่างชัดเจนเนาะ ที่บอกว่าเหรียญ error coin ลักษณะแบบนี้นะครับมันปีไหนที่มันมีราคานะพี่น้อง ปีไหนที่มันมีราคานะครับที่แสงทองส่องทางทำเอาไว้ให้เนาะก็ลองกลับย้อนกลับไปดูนะครับส่วนตัว error coin นะพี่น้อง error coin ถามว่ามีราคาไหมนะครับมันก็มีราคาสำหรับนักสะสมบางท่านนะครับที่อาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับอาจจะมีความต้องการไม่เหมือนกันราคานั้นอาจจะมีความแตกต่างกันออกไปเนาะ ส่วนราคาการซื้อขายโดยทั่วไปเหรียญที่ไม่ได้ติด top อะไรนะครับนอกเหนือจาก4ปีพศ เนาะ4ปีพศก็คือปี อะไรอ่ะปีที่มันติด top นะครับปีติด top ทั้ง4ปีเนาะตัวนั้นก็นอกเหนือจากนั้นไปก็ราคาก็เพียงแค่ไม่กี่บาทนะครับเพียงแค่ไม่กี่บาทก็ตกไปอยู่ราวๆประมาณ 2-3 บาทด้วยกันนะครับสำหรับเหรียญอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับแล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะครับที่พี่น้องสอบถามมาค่อนข้างเยอะก็คือตัวนี้ นะครับ เหรียญตัวนี้นะครับก็คือปีพศ 2539 นั่นเองนะครับ บอกว่าเฮ้ยปี 39 ผมมีแบบพระเศียรกลับ นะครับบางคนบอกมีพระเศียรตรงนะครับปี 39 พี่น้องนะครับมันแยกออกได้2แบบนะครับแบบนี้ ก็คือ เหรียญ กระสาบที่ระลึกหมุนเวียน นะครับ เหรียญกระสาบที่ระลึกหมุนเวียนปกติแล้วเขาสร้างขึ้นมาเป็นเหรียญที่ระลึกในวาระ สำคัญสำคัญนะครับ ก็คือวาระพระราชพิธีกาญจนาภิเษกนั่นเองนะครับพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นแบบพระเศียรตรงที่เป็นปกตินะครับและก็มันก็จะมีอยู่2บล็อกด้วยกันก็คือบล็อกอิตาลีแล้วก็บล็อกไทยนั่นเองนะครับเป็นบล็อกอิตาลีแล้วก็บล็อกไทยเนาะบล็อกไทยจะมีลักษณะห่างขอบนะครับพี่น้องบล็อกไทยจะมีลักษณะห่างขอบบล็อกอิตาลีจะมีลักษณะชิดขอบ นะครับก็คือพระบรมรูปนั้นชิดขอบนั่นเองนะครับเราสามารถดูได้นะครับ แบบพระเศียรตรงตัวนี้จะเป็นแบบพระเศียรตรงนะครับเข้าใจตรงกันนะครับส่วนอีกปี 39ที่เป็นปกตินะครับที่เป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนเนาะไม่ได้เตรียมตัวอย่างเอาไว้ให้นะครับเนาะแสงทองก็อยู่ข้างนอกเนาะ อยู่นอกบ้านนะครับตอนนี้ <coughs> เสียงดังมาก นะครับปี 39ที่เป็นแบบหมุนเวียนนะครับแบบเหรียญกระสาบหมุนเวียนนั้นก็ เป็นแบบพระเศียรกลับนะครับ เป็นแบบพระเศียรกลับที่เขาต้องการก็คือตัวปีพ.ศ. 2539 แบบหมุนเวียนนะครับที่เป็นแบบพระเศียรตรงนะครับคนโดยนักสะสมโดยทั่วไปที่เขามีการประกาศรับซื้อกันนะครับพี่น้องฝากด้วยนะครับสำหรับปี 39 เนาะมันจะมี2แบบนะพี่น้อง2แบบก็คือแบบ เหรียญกระสาบที่ระลึกหมุนเวียนและก็เหรียญกระสาบที่ระลึก เหรียญกระสาบหมุนเวียนกับเหรียญกระสาบที่ระลึกหมุนเวียนเริ่มสับสนนะครับพี่น้องก็ขอบพระคุณพี่น้องทุกๆท่านที่แวะเวียนมาให้กำลังแรงใจเนาะ ต้องขอประทานอภัยที่ลืมเปิดคอมเมนต์นะครับพี่น้องต้องขออภัยด้วยที่แสงทองส่องทางลืมเปิดคอมเมนต์ให้กับพี่ๆน้องๆนะครับต้องขอประทานอภัยจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็ มากันแบบสั้นๆเนาะเดี๋ยว แสงทองส่องทางไปเดินต่อก่อนนะครับพี่น้องขอ ไปเดินต่อนะครับเดี๋ยวถ้ากลับถึงบ้านยังไงเดี๋ยวจะนำข้อมูลต่างๆนะครับเนาะเดี๋ยวจะเอาไปพูดคุยกันนะครับก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับกดรูปกระดิ่งสั่นนะครับพี่น้องเวลาแสงทองส่องทางไลฟ์สดอะไรเนี่ย จะได้ไม่พลาดเนาะจะได้มานั่งคุยกันนะครับจับเข่าคุยกันเนาะพี่น้องก็ฝากด้วยนะครับสำหรับช่องแสงทองส่องทางเนาะวันนี้ก็คงจะขอลงไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับเนาะเดี๋ยวไปทำงานต่อนะพี่น้องขอบพระคุณทุกๆท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ